ตอนนี้เรื่องที่ต้องพูดคุยกันก็คือเรื่องของปลาหมอคางดำเพราะว่าเป็นปัญหาอย่างหนักเลยทีเดียวท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ไม่สบายใจนะคะว่ามีการแพร่ระบาดไปมากมายขนาดนี้ซึ่งล่าสุดค่ะทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะได้ประกาศมาตรการเร่งด่วนล่าปลาหมอคางดำโดยได้มีการเคาะราคารับซื้อนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ15
ฮะ
บาทและสั่งการให้กรมประมงนะคะไปประสานกับจังหวัดต่างๆตั้งจุดรับซื้อภายในสัปดาห์หน้าซึ่งทางด้านรัฐมนตรีช่วยอรรถกรย้ำชัดนะคะว่าต้องกำจัดไม่สนับสนุนให้นำไปเพาะเลี้ยงโดยได้มีการเปิดเผยถึงมติที่ประชุมนะคะว่าได้มีการอนุมัติกรอบ 5 มาตรการ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยภายหลังเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำครั้งที่ 2/2567 ที่มีนายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานว่าจากปัญหาการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้ความสำคัญและเร่งให้กรมประมงดำเนินการแก้ไขเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำโดยที่ประชุมได้มีมติร่วมกันในการดำเนินแผนมาตรการระยะเร่งด่วนคือการกำจัดปลาหมอคางดำในแหล่งน้ำทุกแห่งที่พบการแพร่ระบาดและรับซื้อในราคา 15 บาทต่อกิโลกรัมซึ่งก็เป็นที่พอใจของตัวแทนเครือข่ายชาวประมงโดยตนได้หารือกับนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วเบื้องต้นจะใช้เงินจากกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางในระหว่างที่รอของบกลางในการรับซื้อเพื่อให้การแก้ไขปัญหาเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมโดยด่วนและมอบหมายให้กรมประมงประสานกับจังหวัดเพื่อตั้งจุดรับซื้อภายในสัปดาห์หน้าสำหรับมาตรการอื่นๆนะคะก็ให้ดำเนินการคู่ขนานกันไปขณะที่นายอรรถกรย้ำว่าไม่มีการส่งเสริมให้เกษตรกรนำไปเลี้ยงอย่างเด็ดขาดต้องกำจัดเท่านั้นซึ่งกรมประมงจะประสานความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆที่มีความต้องการรับซื้อปลาหมอคางดำเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปสำหรับกรณีการตรวจสอบที่มาต้นทางการนำเข้าปลาหมอคางดำนั้นหากว่ามีหลักฐานที่ชัดเจนก็ยินดีที่จะดำเนินการต่อไปตามกระบวนการที่ถูกต้อง นอกจากนี้ที่ประชุมนะคะมีมติเห็นชอบร่างแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำปี 2567 ถึงปี 2568 ภายใต้กรอบ 5 มาตรการ 12 กิจกรรมระยะเวลาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2567 ถึงเดือนกันยายน 2568 ระดับจังหวัด 16 จังหวัดสำหรับ 5 มาตรการ 12 กิจกรรมนะคะประกอบไปด้วยมาตรการที่ 1 การควบคุมและกำจัดปลาหมอคางดำในแหล่งน้ำทุกแห่งที่พบการแพร่ระบาด 4 กิจกรรม โดยมุ่งเน้นการกำจัดปลาหมอคางดำในแหล่งน้ำธรรมชาติด้วยเครื่องมือและวิธีการต่างๆมาตรการที่ 2 การกำจัดปลาหมอคางดำในแหล่งน้ำธรรมชาติโดยการปล่อยปลาผู้ล่าอย่างต่อเนื่อง 2 กิจกรรมมุ่งเน้นการประเมินสถานภาพปลาหมอคางดำก่อนปล่อยลูกพันธุ์ปลาผู้ล่าเช่นปลากระพงขาวและปลาอื่นๆอีกมากมายมาตรการที่ 3 การนำปลาหมอคางดำที่กำจัดได้ไปใช้ประโยชน์เน้นการจัดหาแหล่งกระจายและรับซื้อจัดหาแนวทางการใช้ประโยชน์มาตรการที่ 4 การสำรวจและเฝ้าระวังการแพร่กระจายปลาหมอคางดำในพื้นที่เขตกันชนเน้นการสร้างความพร้อมในการรับมือเมื่อพบการแพร่ระบาดให้กับองค์กรประมงชุมชนท้องถิ่นในพื้นที่และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องสำรวจและเฝ้าระวังในแหล่งน้ำที่ยังไม่พบการแพร่ระบาดและมาตรการสุดท้ายมาตรการที่ 5 การสร้างความรู้ความตระหนักและการมีส่วนร่วมในการกำจัดปลาหมอคางดำเพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับทุกภาคส่วนพร้อมจัดทำคู่มือแนวทางการรับมือเมื่อพบการแพร่ระบาด